ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ว่าตัวเองเป็นคนที่รักสุขภาพ ก็กินอาหารเสริมมาหลายตัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็จู่ๆตัวเองก็โดยอายุ ห้าสิบ บวกๆนะคะ ตอนนี้ก็เข้า ห้าสิบสี่ ละ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องออฟฟิศซินโดรม ปวดข้อปวดเข่า แล้วก็เป็นโรควัยทองด้วยค่ะ ก่อนที่จะมาเจอ กาแฟสองตัวนี้นะคะ ก็ดีบังเอิญว่ามีสุขภาพของตัวเองอย่างนั้น แต่การที่ได้ตัดสินใจได้ดื่มกาแฟ สมุนไพรชุดนี้ก็คือเพราะว่า มองหาธุรกิจที่อยากจะทำ แล้วก็ตัดสินใจที่มาดื่มกาแฟ ตัวนี้ แล้วทำให้ตอบโจทย์ด้วยว่า สุขภาพดีขึ้นการที่เป็นออฟฟิศซินโดรม เมื่อก่อนก็ไม่รู้จักหรอกค่ะ การว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมมันดีขึ้นยังไง ก็ตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีอาการแข็งแล้วก็ปวดมากเวลาเรานั่งเนี้ยมันจะทรมาน จะกดคอยกดตลอดตลอดนะคะ แต่พอดื่มกาแฟตัวนี้ไปแล้วนะคะ สมุนไพรตัวนี้ไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าหายไปตัวไหน แล้วก็จู่ๆก็ไปเดินที่ตลาดนะคะ ก็มีเพื่อนๆเขาทักอะค่ะว่า เอ๊ะทำไม ไปทำโบท็อกซ์มาเหรอ ทำไมดูตัวเองถึงผิวดีขึ้น เพราะว่าอยู่บ้านนอกเนาะ มันอากาศมันร้อน แล้วก็ตากแดด แล้วก็ทำงานอยู่กลางไร่กลางสวนด้วย เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะกาแฟตัวนี้หรือเปล่า แล้วทีนี้ ก็มาดูตัวเองนะคะ แล้วก็ที่เป็นโรควัยทอง ที่ร้อน ร้อนสุดขั้วและหนาว หนาวสุดเลย แล้วก็มันหายไปช่วงไหน ตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสายตา สายตาเมื่อก่อนเป็นคนที่สายตาฝ้าฟางที่มองระยะไปไกลๆ แล้วจะมองอะไรไม่เห็นเลย เพราะว่า จะเห็นใบไม้ เป็นสีเขียวพืชเลย แต่ณทุกวันนี้มองแล้วใบไม้ แยกใบออกได้ ขับรถตอนกลางคืนมาสังเกตตัวเองตอนที่ขับขับรถตอนนั้นมีพายุแรงค่ะ ฝนตกหนักมาก แล้วทีนี้ก็ขับรถไม่ได้พักเลย แม่ถามว่าไม่พักเหรอฝนตกหนักมาก ก็แปลกใจในตัวเองเหมือนกันนะคะ เห็นเส้นทางได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็เคยบอกเลยค่ะว่าต้องบอกว่าขอขอบคุณนะคะ กาแฟชุดนี้มากๆเลยค่ะ ทำให้สายตาดีขึ้นนะคะ เพราะว่าสายตาเนี่ยคือหน้าต่างของหัว ของเราเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีสายตาตัวนี้แล้วเราก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย ก็ต้องบอกว่า ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เจอแล้วก็ได้ดื่มสมุนไพรชุดนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ